บทที่ 5 แสบต้องเสิร์ช วันนี้เราจะใช้หนังสือแบบฝึกทักษะเทคโนโลยีเล่มสีขาวนะคะ ใครเตรียมไว้แล้ว เปิดได้เลย จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อ 1 ค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ข้อ 2 ประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล ข้อ 3 ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย เราจะมาเพิ่มเติมความรู้กันหน่อยนะคะ อินเทอร์เน็ตคืออะไร นักเรียนทราบหรือไม่ อินเทอร์เน็ตนะคะจะเป็นระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเลย โดยจะเป็นการเชื่อมต่อเครื่องคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่องจากทั่วโลกมาเชื่อมต่อเข้าด้วยกัน ซึ่งช่วยให้สามารถติดต่อสื่อสารและสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันได้ทั่วโลกเลย และในวันนี้คุณครูจะมาแนะนำเว็บเบราว์เซอร์ให้นักเรียนรู้จักนะคะ เว็บเบราว์เซอร์จะเป็นเว็บที่ช่วยให้นักเรียนค้นหาหรือสืบค้นข้อมูลที่ต้องการนั่นเอง อย่างเช่น Google Chrome Safari คุณครูเชื่อว่านักเรียนเคยใช้มาแล้ว และเป็นที่คุ้นตากันนะคะ ไม่ว่านักเรียนจะเลือกใช้เว็บเบราว์เซอร์ในการค้นหาเป็น Google Chrome หรือ Safari นะคะจำเป็นจะต้องมี keyword keyword คือคำค้นที่สำคัญนั่นเอง เป็นคำสั้นๆ คำกระชับ ซึ่งประโยชน์ของ keyword จะทำให้นักเรียนสามารถเข้าถึงข้อมูลที่ต้องการค้นหาได้อย่างถูกต้อง ชัดเจนและตรงประเด็นกับข้อมูลที่ต้องการค้นหานั่นเอง ในวันนี้คุณครูมีแบบฝึกทักษะเทคโนโลยีเล่มสีขาวหน้า 24 ถึง 25 กิจกรรมที่ 5.1 จะให้นักเรียนช่วยตามหาคำสำคัญให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะช่วยอธิบายให้ก่อนนะคะ เราทำพร้อมกัน มาดูตัวอย่างจากสถานการณ์ที่ 1 ข้อ 1 นึกภาพตามนะคะ ฟังไปแล้วคิดตามไปด้วย นักเรียนคนหนึ่งต้องการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ เพื่อ นักเรียนขีดเส้นตามเลยนะ เพื่อศึกษากระบวนการสังเคราะห์แสง หมายความว่า นักเรียนวงกลมคำว่าเพื่อ หลังเพื่อนี่จะเป็นวัตถุประสงค์ในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ นะคะเพื่ออะไรศึกษากระบวนการสังเคราะห์แสง ซึ่งเป็นการสร้างอาหารของพืชสีเขียว วงกลมไว้ตรงคำว่าเพื่อ นะคะ ตรงนั้นจะเป็นคำอธิบายของวัตถุประสงค์ออกมาอีกทีหนึ่งว่ากระบวนการสังเคราะห์แสงคืออะไร กระบวนการสังเคราะห์แสงเกิดจากการสร้างอาหารของพืชสีเขียว โดยนี้จะเป็นการอธิบายย่อย โดยมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำเป็นวัตถุดิบ มีคลอโรฟิลล์เพื่อดูดพลังงานจากแสง และเกิดก๊าซออกซิเจน อันนี้คือสิ่งที่นักเรียนคนหนึ่งต้องการทำ นะคะ แต่เขายังขาดข้อมูลเกี่ยวนะที่เกี่ยวข้อง ในการทำโครงงาน อยากให้นักเรียนช่วยกันกำหนดคำสำคัญ คำสำคัญนี่แหละคือ keyword ที่คุณครูอธิบายไปก่อนหน้านี้ ในการค้นหาหรือสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต นะคะ จะให้นักเรียนช่วยค้นหาอย่างน้อย 3 คำค้น ถ้านักเรียนยังคิดไม่ออกนะคะ ลองย้อนกลับไปดูสถานการณ์ที่เขาให้มา สิ่งที่นักเรียนเขาต้องทำคืออะไร จะสามารถเข้าไปหา ข้อมูลให้กับ โครงงานนั้นอย่างไรบ้าง โดยใช้คำค้นสั้นๆนะคะ โดยใช้คำค้นสั้นๆ ตัวอย่างเช่น ให้นักเรียนสังเกตเรื่องที่ต้องการค้นหา วัตถุประสงค์เพื่ออะไร หรือเป็นรายละเอียดย่อยๆ เราสามารถหยิบข้อความตรงนั้นมา สรุปเป็นข้อความสั้นๆนะคะ เพื่อใช้ในการสืบค้นได้ คุณครูแอบช่วยเติมให้หนึ่งช่องก่อนนะ ให้เติมคำว่ากระบวนการสังเคราะห์แสง คำนี้มาจากไหน มาจากวัตถุประสงค์ หลังในวงเล็บคำว่าเพื่อศึกษากระบวนการสังเคราะห์แสง นะคะ คำนี้ก็เป็น keyword ได้ในการค้นหาข้อมูลที่นักเรียนคนหนึ่งต้องการ อีก 3 ช่องให้นักเรียนช่วยเติมให้ครบหน่อยนะคะว่า keyword ที่ต้องใช้ น่าจะมีอะไรบ้าง เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปส่งในอัลบั้ม แล้วคุณครูจะสร้างอัลบั้มส่งงานให้นะคะ เจอกันในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ